ภารกิจต่อไปนะครับ ซี เจ ก็มาหาวูซี่นะครับก็ตามที่วูซี่โทรมาหา ซี เจ นะครับบอกว่าคิดถึงนะแล้วก็ ซี เจ ก็เจอกับลูกน้องของวูซี่นะครับลูกน้องของวูซี่ก็บอกว่าเชิญเลยครับขึ้นไปเลยครับลูกพี่ข่อยท่าอ้ายอยู่แล้วก็ข่อยมีหยังสิบอกอ้ายลูกพี่ข่อยน่ะเป็นคนตาบอดเอาคือว่าจังสั้นล่ะเขาขับรถเป็นนำเด้คือว่าจังสั้นผมบ่ได้คิดตัวอ้ายครับมันเป็นเรื่องจริงอันเขาขับรถได้นะมันเพิ่นมีทักษะพิเศษแล้ว ซี เจ ก็มาหาวูซี่นะครับตอนนี้วูซี่ก็กำลังมีสาวมายืนอยู่ข้างๆเลยทีเดียวนะครับก็ ซี เจ ก็อิจฉาเลยทีเดียวไปแต่อิจฉาแต่มีผู้สาวมาคอยถานำมันแน่อยู่แล้วแต่ว่าบ่แม่นตอนนี้ดอกเด้อที่สิมาอิจฉาข่อยข่อยมีหยังสิแนะนำให้เจ้าฮู้จักเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งแก๊งของข่อยแล้วเราก็ไม่รีรอนะครับก็ไปดูแก๊งของวูซี่เลยนะครับว่าเป็นยังไงนะก็ให้ขับรถไปตามจุดสีเหลืองนั่นเลยนะครับก็ขับไปตาม จี พี เอส เลยนะครับครั้งนี้มี จี พี เอส นำทางให้ด้วยนะครับโคตรดีเลยนะพอมาถึงแล้วนะครับก็ให้เราวิ่งเข้ามาตรงนี้เลยนะครับก็จะมีประตูเหล็กกั้นไว้อยู่นะครับแล้วก็เราก็จะเดินมากับวูซี่อย่างเท่ๆเลยนะครับแล้วก็วูซี่ก็จะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับก็หาต้นตอของเสียงนั้นนะครับแล้วก็ก็มาเจอเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็มีไฟไหม้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีลูกน้องนะครับแล้วก็วูซี่ก็เหยียบลูกน้องเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าวูซี่มองไม่เห็นนั่นเองนะครับเพราะว่าใส่แว่นตาดำในตอนกลางคืนนั่นเองนะแล้วก็มีลูกน้องของวูซี่อีกคนนะครับวูซี่ก็เกือบที่จะยิงลูกน้องคนนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็ลูกน้องคนนี้ก็บอกว่ามีมีแก๊งเวียดนามมาถล่มพวกเรานั่นเองนะครับแล้วก็ซีเจก็ได้ยินอะไรสักอย่างนะครับก็ใช่แล้วครับพวกนี้ก็มาดักทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็ต้องปกป้องวูซี่นะครับแล้วก็จัดการพวกนี้มันหมดเลยนะครับมาก็มาอย่ามาดอย่ามาดมากูต่อยเจ้าคนบ่จำเป็นต้องใช้ปืนก็ได้จิ้วนี่จิ้วมาอย่ามาด มาโลดมาเป็นร้อยคนก็ได้มาเขาไม่หมดจิ้วเก่งแต่ปืนว่าซุ่มนี้พอเราจัดการหมดแล้วนะครับเราก็จะได้ขึ้นรถกับวูซี่เลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นรถไปกับวูซี่นะแต่ว่าจะมีพวกแก๊งเวียดนามที่จะมาดักหลังเราด้วยนะครับ ซี เจ ก็ต้องเปิดพลังวิเศษเลยทีเดียวนะครับก็ง่ายๆนะครับพวกนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับแล้วเราก็ต้องไปส่งวูซี่ถึงบ้านเลยนะครับก็ไปส่งอย่างปลอดภัยเลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับเราก็จะเจอตัวละครตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่ารันฟารีนั่นเองนะครับก็เป็นหัวหน้าของแก๊งของวูซี่เลยทีเดียวนะครับแล้ววูซี่ก็รู้สึกหัวเสียนิดนึงนะครับที่ มีแก๊งเวียดนามมาบุกแก๊งของวูซี่นะครับแล้วคุณลุงคนนี้นะครับก็บอกผ่านล่ามบอกว่ามีของที่เราเก็บไว้ในสนามบินนะก็อยากจะให้ไปเอาหน่อยนะแล้ว ซี เจ ก็เสนอตัวนะครับเดี๋ยวข่อยสิไปเอาให้เองข่อยมันคนกล้าตายอยู่แล้วเพราะว่าข่อยมีพลังวิเศษแต่ว่าลุงรันฟาลีก็ไม่ไว้ใจ ซี เจ นะครับแล้วก็วูซี่บอกว่าไว้ใจมันโลดมันมีพลังวิเศษพลังวิเศษที่ยังโหดได้เด้เฮาก็ยังบ่มีคือมันเด้โอเคถ้าสั่นก็ลองเบิ่งบ้าอย่าดูถูกข่อยเด้ข่อยมีพลังวิเศษพุ่นเด้อและให้เรามาที่ใต้สนามบินเลยนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับก็ให้เราเข้าไปเลยนะครับเพื่อที่จะไปเอาของนะครับก็ของนั่นก็คือรถคันสีแดงคันนี้เลยนะครับก็ให้เราขึ้นมาเอาเลยนะครับแล้วก็ให้เราขึ้นรถนะพอเราขึ้นรถนะครับก็จะมีรถมาขวางหน้าทางออกของ ซี เจ เลยนะครับแต่ว่า ซี เจ ก็ไม่กลัวนะครับก็ใช้พลังวิเศษก็รถคันนี้ก็จะระเบิดไปแล้วนะแล้วก็เราก็จะขับรถออกไปอย่างชิวๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าเรามีพลังวิเศษนะครับพอออกจากสนามบินได้แล้วนะครับพวกนี้ก็จะมาดักทางด้วยนะครับแต่ว่า ซี เจ ก็ไม่กลัวก็ใช้พลังวิเศษระเบิดพวกนี้ทิ้งไปนะครับแล้วก็เราก็จะขับรถไปอย่างชิวๆเลยนะครับก็เอาไปเก็บที่โรงเก็บรถตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ
This ain't my usual motive.
ภารกิจต่อไปนะครับลุงคนนี้ก็กำลังเล่นเกมอย่างเมามันเลยนะครับ ซี เจ ก็เข้ามาพอดีนะครับแล้วก็ล่ามของลุงรันฟาลีก็บอกผ่านวูซี่ว่าลุงจะกลับประเทศแล้วอยากเมื่อเฮือนอยากไปนอนห่มผ้าอยู่เฮือนแต่ว่าตอนนี้นะมีแก๊งเวียดนามมากค่อยดักทางไว้อยู่แล้วก็ ซี เจ ก็เสนอตัวนะครับข่อยสิไปล่อมันเองซุมเจ้าพาเล่าเมื่อเฮือนโลดโอเค ซี เจ ถ้าเหตุงานแล้วข่อยสิเอาขาขนมให้ดอกแล้วเราก็ขึ้นรถคันนี้เลยนะครับแต่ว่าเกมตอนนี้มันเป็นอะไรนะเนี่ยน่าจะโหลดไม่ทันนะครับก็ให้เราขึ้นรถแล้วก็ให้เราขับไปตามจุดสีเหลืองเลยนะครับแล้วก็ห้ามลงจากรถเลยนะครับไม่งั้นภารกิจจะไม่ผ่านนะครับก็คือห้ามเผลอไปกด F เลยทีเดียวนะครับก็ขับมาไกลอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็พอมาถึงแล้วนะครับพวกเวียดนามก็จะมานี่เลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ซี เจ ก็ใช้พลังวิเศษนะครับก็ระเบิดพวกแก๊งเวียดนามไปแล้วนะแล้วก็ให้เราขับตามจุดสีแดงนี่ไปเรื่อยๆนะครับก็ห้ามลงจากรถแล้วก็ห้ามทำให้รถพังด้วยนะครับก็ประคองรถไว้ให้ดีด้วยนะครับแล้วพอขับรถมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ซี เจ ก็จะโทรหาวูซี่นะครับบอกว่าคอยล่อมันไปแล้วแล้วเด้อแล้วก็คอยก็ใช้พลังวิเศษไปแล้วแล้วก็ไอหมอนี่ก็มาดู ซี เจ นะครับแล้วก็โดนพลังวิเศษเลยทีเดียวนะครับก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ ซี เจ ก็มาเล่นเกมแข่งกับวูซี่นะครับแล้วก็วูซี่ก็ถาม ซี เจ ว่าว่ายน้ำเป็นอยู่บ่ว่ายเป็นอย่างสิว่ายบ่เป็นข่อยเอาจุดธูปเดี๋ยวบ่แม่นจังซานว่ายน้ำอันท่วนน้ำนะโอ้อันนั้นข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอกโอ้เจ้าน้ำกระจอกแท้วะแล้วก็ ซี เจ ก็หัวร้อนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเล่นเกมแพ้วูซี่นะ เจ้าเฮ็ดได้จังได แล้วภารกิจนี้นะครับเราก็ต้องมาว่ายน้ำก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาให้ดูว่า ซี เจ มันทำได้ยังไงก็รู้นะครับน่าจะมีการเชื่อมจิตได้ด้วยนะครับ ซี เจ แค่ยืนเฉยๆรถไม่ใช่รถสิเรือมันก็ขับได้ด้วยนะครับโคตรเท่เลยนะครับสำหรับ ซี เจ นะก็ระหว่างการฝึกว่ายน้ำนะครับผมก็แนะนำให้มาทำภารกิจเก็บหอยนี่เลยนะครับก็จะเป็นหอยเชลล์นะครับก็ให้เก็บให้ครบห้าสิบตัวเลยทีเดียวนะครับก็ระหว่างนั้นเราก็จะได้ฝึกว่ายน้ำไปในตัวด้วยนะครับแต่ว่าภารกิจนี้เราผมก็แนะนำให้ใช้พลังวิเศษด้วยนะครับเพราะว่าพลังวิเศษในการตำรวจไม่เห็น ซี เจ นั่นเองนะครับก็แนะนำให้ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าบางจุดนะครับมันก็อยู่ในเมืองที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับก็ถ้ายังถ้าไม่ใช้พลังวิเศษเราก็จะติดดาวด้วยนะครับแล้วก็เราก็ต้องโดนตำรวจไล่นะภารกิจนี้นะครับพอเราเก็บครบแล้วเราก็จะได้รับรางวัลจีบสาวได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีผลต่อ save ของเราด้วยนะครับถ้าไม่ทำ save ของเราก็จะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอให้ดูเลยละกันนะครับผม แล้วเราก็กลับมาหาวูซี่นะครับวูซี่ก็ชื่นชมในการฝึกว่ายน้ำของ ซี เจ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีงานให้ ซี เจ ทำนะครับแต่ว่า ซี เจ ก็รู้สึกไม่อยากจะทำสักเท่าไหร่นะครับแล้ววูซี่ก็อ้างไปเรื่อยนะครับว่ากลัวปลาฉลามแล้วก็ปลาดุกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ซี เจ ก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าวูซี่ก็ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะแล้ววูซี่นะครับก็ได้เวลาบอกความจริงกับ ซี เจ นะครับบอกว่าเออ ซี เจ คอยนะเป็นคนตาบอดเด้จะหูอยู่บ่เอ้าคือว่าจังสั้นระบาดนี่มันคือความจริงข่อยนะเป็นคนตาบอดอันที่ข่อยฝึกมานะข่อยเฮ็ดได้หลายอย่างแต่ว่าอยู่น้ำน้ำนะข่อยเฮ็ดบ่ได้แล้ว ซี เจ นะครับก็ให้กำลังใจวูซี่นะครับแล้วก็จะเสนอตัวทำงานนี้แทนวูซี่เองนะเอาละข่อยสิเฮ็ดงานนี้เองขอบคุณหลายๆเด้อ ซี เจ และเรามาที่ที่จอดรถตรงนี้เลยนะครับก็จะมีโขดหินด้านหน้านะครับก็ให้เรามาตรงนี้ก่อนนะพอมาถึงแล้วนะครับ ซี เจ ก็จะโดดลงน้ำเลยทีเดียวนะครับนี่ก็มี slow motion ด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะ slow ไปทำไมนะแล้วก็ให้เราว่ายน้ำไปตามจุดสีแดงเลยนะครับวิธีว่ายน้ำเร็วก็ให้เรากดปุ่ม shift ตรงมือซ้ายเรานะครับเพื่อที่จะได้ว่ายน้ำเร็วขึ้นนะแล้วก็วิธีมุดน้ำนะครับก็ให้เรากดคลิกซ้ายเพื่อที่จะมุดน้ำนะครับแล้วก็กดปุ่ม shift แล้วก็กดปุ่ม ดับเบิลยู เพื่อที่จะเดินหน้านั่นเองนะครับก็คือมุดน้ำไปข้างหน้านะแล้วก็เราก็ต้องบริหารออกซิเจนด้วยนะครับหรือว่าจะใช้พลังวิเศษก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับก็พลังวิเศษก็ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ใช้พลังวิเศษนะครับลืมแล้วก็พอมาถึงสุดเส้นทางแล้วนะครับเราก็จะเจอเรือ บอดี้การ์ดของพวกแก๊งเวียดนามนะครับที่มาเฝ้าเรือลำใหญ่นะครับก็คือเรือส่งสินค้านั่นแหละนะก็เราก็ต้องหลบด้วยนะครับแต่ว่า ซี เจ ไม่กลัวนะครับ ซี เจ แค่ใช้พลังวิเศษพวกมันก็จะระเบิดไปแล้วนะครับก็ไปอย่างชิวๆเลยนะแล้วก็ให้เราว่ายน้ำไปที่เรือส่งสินค้าของพวกแก๊งเวียดนามเลยนะครับพอเราขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วก็จะบวกเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะ stealth นะครับแต่ว่า ซี เจ มีอาวุธหนักนะครับก็เลยบวกเลยนะมาเข้ามาให้เมิดจิ้วจิ้วจิ้วนี่จิ้วตายเลยทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ให้เรามาตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะวางกับดักนะก็ให้เรากดตัวทีแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับก็วิ่งหนีไปเลยนะครับก็ออกจากเรือนี่แหละนะแล้วก็ให้เราออกมาเลยนะครับจะบินหรือว่าว่ายน้ำไปก็ได้นะครับแต่ว่า ซี เจ มีพลังวิเศษนะครับ ซี เจ ก็เลยบินไปเลยนะครับก็ให้มาเข้าที่จุดสีแดงตรงหน้าเลยนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จเลยนะครับผม ภารกิจต่อไปนะครับ ซี เจ ก็จะมาแก้มือกับวูซี่นะครับเนื่องจากเล่นเกมแพ้วูซี่นะครับแต่ว่าวูซี่นั้นมีงานเสียก่อนนะครับก็ ซี เจ ก็เลยต้องอดแก้มือกับวูซี่สงันเฉียวนะครับก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็ลูกน้องของวูซี่นะครับก็โทรมาบอกว่าพวกแก๊งเวียดนามนะกำลังขับเรือขนส่งสินค้ามาที่บ้านเราอยู่นะแล้วก็วูซี่ก็บอกว่าเดี๋ยวอ้ายสิไปจัดการเองโอเคเอาไว้เท่านี้ละโอเค ซี เจ ข่อยมีงานสิไปเฮ็ดแล้วตอนนี้นะมีเรือของพวกแก๊งเวียดนามมันมาบุกซุมเฮาตอนนี้เฮาก็เลยต้องไปจัดการปะเฮาแต่ว่า ซี เจ นะครับก็เสนอตัวเองไปแทนวูซี่นะครับเพราะว่าเป็นห่วงวูซี่นะครับโอเคขอบคุณหลายๆเดี๋ยวว่าเสร็จงานแล้วขอชีเอาค่าขนมให้ดอกแล้ว ซี เจ ก็ต้องขึ้นฮอไปกับลูกน้องของวูซี่นะครับเพื่อที่จะไปจัดการเรือส่งสินค้าของพวกแก๊งเวียดนามนั่นเองนะครับก็บินขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรามาจัดการพวกนี้เลยนะครับก็จัดการด้วย minigun โคตรมันเลยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะก็บินเครื่องบินแล้วก็ยิงพวกนี้ด้วยนะครับนี่กดมานี่ยิงก็มายิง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 นี่ยิงไอ้มดจัดการไอ้เบิดนี่ยิงไอ้เมิดนะครับแล้วจากนั้น ซี เจ ก็โดน อาร์ พี จี สอยล่วงเลยทีเดียวนะครับตูมเลยทีเดียวนะก็ยังแม่นเลยนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถจัดการพ่อหนุ่ม อาร์ พี จี ได้นะครับเขาเลยสามารถยิง อาร์ พี จี มาใส่ฮอของ ซี เจ ได้นะครับแต่ว่า ซี เจ ก็ดวงแข็งนะครับไม่เข้าสู่รากมะม่วงนะครับแต่ว่าตกน้ำเกิดไปคุยกับปะการังนะครับแต่ก็ลอยขึ้นมาได้นะแล้วก็ให้เราว่ายน้ำไปที่จุดสีแดงนั่นเลยนะครับมันบอกข้างหน้ามือกูดอกข่อยกูยิง อาร์ พี จี นัดเดียวมันหายไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่า ซี เจ ยังไม่เข้าสู่รากมะม่วงนะครับ ซี เจ ก็เลยต้องเตียวเข้าไป จิ้มหูหมอนี่เลยนะครับแต่ว่าไม่จิ้มหูนะครับเตะเลยทีเดียวนะครับก็ลืมว่าไม่มีมีดนะแล้วก็ให้เรามาเรื่อยๆนะครับก็มาที่จุดสีแดงนี่ก่อนนะครับแล้วก็จะเห็นตู้คอนเทนเนอร์ที่มีผู้คนอยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วก็หมอนี่ว่าอยู่ซื่อๆอย่าว่าอหยังบ่สั่นคอยสิยิงเจ้าแล้วพวกนี้นะครับก็จะเตรียมตั้งรับกับ ซี เจ นะครับแต่ว่าพวกนี้ยังไม่รู้นะครับว่า ซี เจ มีพลังวิเศษนะครับมาเข้ามาให้เมิดเลยข่อยบ่ย่านมากูบ่ย่านหยังจิ้วจิ้วนี่กูบ่ย่านหยังเข้ามาให้เมิดโลดกระสุนนี่หยังก็รับได้เมิดจิ้ว มาเข้ามาจิ้ว มามันคือมาแต่หมอนี่เฮ้อเฮ้อเฮ้อเตะเตะทิมเลยนี่บักใดมันโยนระเบิดเฮ้อมึงเข้ามาอย่าหนีมึงนี่บอกมึงนี่บอกนี่มึงโยนระเบิดใส่กูบอกฮะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรายิงแม่กุญแจออกเลยนะครับแล้วก็ตัวประกันที่ถูกขังไว้นะครับก็จะออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์เลยทีเดียวนะครับก็หายใจไม่ออกเลยนะแล้วก็ตัวประกันนะครับก็อยากจะให้ ซี เจ ไปจัดการไอ้ Snakehead ด้วยนะครับมันก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้แหละนะครับมันก็เตรียมพร้อมเปิดประตูไว้ให้เลยนะครับนี่พวกนี้ก็ติดเปิดประตูรอ ซี เจ เลยครับก็รู้ว่า ซี เจ จะมาจัดการหัวหน้าของพวกมันนะครับที่มันกำลังลำดาบอยู่นั่นเองนะแล้วจากนั้นให้เราบุกเข้ามาจัดการในหมอนี่เลยนะครับลูกน้องของมันก็จะมากั้นไว้นะครับไม่อยากให้ไปยุ่งกับหัวหน้าของมันนะครับแต่ว่า ซี เจ ไม่กลัวนะครับพอ ซี เจ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับไอ้ Snakehead นะครับมันก็จะยื่นดาบให้ ซี เจ เลยทีเดียวนะครับเอาเอาไปมาสู่น้ำคอยแล้วก็ ซี เจ นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ดาบนะครับใช้แค่หมัดก็จบเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มึงจำหน้ากูไว้อย่าหมาดมาทีนี้นะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราไปหาคนพวกนั้นที่เราช่วยออกมานะครับก็วิ่งไปหาเลยนะพอมาหาพวกเขาแล้วนะครับพวกเขาก็จะขับเรือออกไปนะครับแล้วก็บอกกับ ซี เจ ว่าขอบขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกอย่างเดี๋ยวคอยสิให้เงินค่าขนมนำ แล้วนี่ก็คือภารกิจเสริมนะครับก็ก่อนที่จะทำภารกิจเสริมนี้ได้นะครับแล้วก็ต้องใส่เสื้อนี่ก่อนนะครับใส่เสื้อเลยทีเดียวนะครับใส่เสื้อนะแล้วก็เราก็จะมารับภารกิจตรงนี้นะครับใกล้ๆกับร้านพิซซ่านะครับนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูเลยละกันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ตรงที่เราที่จะมารับภารกิจนะครับก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับซึ่งภารกิจนี้นะครับก็คือภารกิจรับส่งรถนั่นเองนะครับรับจอดรถนะก็ไม่ใช่รับส่งรถนะครับก็คือรับจอดรถนะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับให้เรารอแค่ลูกค้ามารับบริการเรานั่นเองนะครับแล้วก็เราก็ขึ้นรถลูกค้าไปจอดไว้ให้อย่างถูกต้องด้วยนะครับก็เข้ามาจอดใต้โรงแรมนี่แหละนะก็เหมือนกับภารกิจที่เราสมุนไพรให้กับไอ้หมอนั่นแหละนะครับก็ถ้าจำกันได้อยู่นะแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็มีข้อห้ามอยู่นะครับก็คือห้ามชนเพื่อนร่วมงานนะครับไม่งั้นเราก็จะติดลบเวลานะครับแต่ว่าภารกิจก็จะไม่เฟลนะแต่ก็ถ้าภารกิจเฟลนะครับเราก็ต้องเริ่มใหม่ด้วยนะครับคือแบบว่าถ้าเราชนเพื่อนร่วมงานหรือว่าจัดการเพื่อนร่วมงานเราก็มีโอกาสที่จะภารกิจเฟลได้แล้วก็อย่าให้เวลาหมดด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องลุ้นนะครับว่าลูกค้าจะมาใช้บริการเมื่อไหร่นะครับซึ่งเวลาเราจอดแล้วนะครับถ้าจอดตรงนะครับเวลา เราก็จะได้เพิ่มเยอะขึ้นมานะครับ ก็คือได้โบนัสเวลานั่นแหละนะครับ แล้วก็เวลาจอดรถนะครับให้เราจอดให้ตรงตามจุดที่ตัวเกมบอกด้วยนะครับ ถ้าจอดไม่ตรงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทดลองนะครับ ก็จอดตามที่ตัวเกมมันบอกนั่นแหละนะครับ ดีที่สุดแล้วนะ ซึ่งภารกิจนี้นะครับก็จะมีอยู่ห้าเลเวลนะครับผมแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะมีผลต่อ save ของเราด้วยนะครับ ถ้าไม่ทำ save ของเราก็จะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พอเราทำครบห้าเลเวลแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เงินปันผลด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นรูปเงินดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันหมุน สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้นะครับ ก็เป็นรางวัลของเราที่เราทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ